สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วนะครับกับวันนี้ครับวันพุธที่ 19 มิถุนายน 2567 ครับกับผมครับอาจารย์เชนที่ปรึกษาทางใจครับดวงชะตาวันนี้จะเป็นยังไงเรามาดูกันครับ ดวงชะตาคนที่เกิดวันจันทร์เป็นยังไงเรามาดูกันครับ โอ้วันจันทร์นะครับ วันนี้โอ้ดีจังเลยนะครับ วันจันทร์นะครับวันนี้นะครับคุณมีโอกาสนะครับ ได้ยศได้ตำแหน่งนะครับ มีคนเขาอวยยศคุณนะครับหรือว่าคุณได้ขึ้นตำแหน่งหน้าที่นะครับมีการประสานงาน นะครับสำเร็จไปด้วยดีนะครับและแถมวันนี้นะครับมีโชคลาภเกิดขึ้นด้วยนะครับสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์ครับ ดวงชะตาคนที่เกิด เทค2ดวงชะตาคนที่เกิดวันอังคารเป็นยังไงเรามาดูกันครับ โอ้ คนที่เกิดวันอังคารนะครับวันนี้นะครับ ลดความหัวร้อนลงหน่อยนะครับวันนี้คุณค่อนข้างที่จะหัวร้อนนะครับพร้อมปะทะ กับใครหลายๆคนเลยนะครับ ใจเย็นๆนะครับวันนี้คุณอังคารนะครับ อารมณ์ ดุเดือดเป็นพิเศษนะครับอะไรก็ไม่หนังใจนะครับหงุดหงิดพร้อมปะทะทั้งวันเลยนะครับใจเย็นนะครับ ดวงชะตาคนที่เกิดวันพุธเป็นยังไงเรามาดูกันครับ ดวงชะตาคนที่เกิดวันพุธนะครับวันนี้นะครับเรามีโอกาสที่จะได้ไปร่วมงานนะครับงานบุญนะครับเจอสังสรรค์พบปะเพื่อนๆนะครับเป็นวันที่รู้สึกว่ามีความสุขนะครับเรื่อยๆชิลๆนะครับ คนวันพุธครับ ดวงชะตาคนที่เกิดวันพุธกลางคืนเป็นยังไงเรามาดูกันครับ โอ้โหคนวันพุธกลางคืนนะครับ เมื่อคืนนี้น่าจะเมาหนักนะครับโอ้สังสรรค์เต็มที่เลยนะครับ ตื่นเช้ามาก็ มีปากมีเสียงกันนะครับระวังนะครับวันนี้นะครับคุณจะมีเรื่องราวต่อเนื่องกันนะครับทำให้มีปากมีเสียงกัน ถึงขั้นทะเลาะเบาะแว้งอาจจะเลือดตกยางออกได้นะครับ ใจเย็นๆกันนะครับใจเย็นๆ ดวงชะตาคนที่เกิดวันพฤหัสเป็นยังไงเรามาดูกันครับ โอ้คนที่เกิดวันพฤหัสนะครับวันนี้นะครับ จิตใจผ่องใสนะครับธรรมะธรรมโมนะครับทำบุญใส่บาตรนะครับร่วมงานบุญนะครับวันนี้เป็นวันดีของคนที่เกิดวันพฤหัสอีกเช่นกันนะครับวันนี้คิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองนะครับประสบความสำเร็จครับ ดวงชะตาคนที่เกิดวันศุกร์เป็นยังไงกันบ้างครับเรามาดูกันครับ โอ้คนที่เกิดวันศุกร์นะครับวันนี้นะครับดวงชะตาความรัก ค่อนข้างดีนะครับแต่ระวังนะครับ แอบไปกดไลค์คนอื่นนะครับแฟนจับได้นะครับจะมีการเรื่องทะเลาะวิวาทเนี่ยนะครับมีการ อาจจะมีการเค้นกันนะครับว่าคนคนนี้เป็นใครนะครับระวังกันไว้นิดนึงนะครับ โดยรวมๆนะครับวันนี้คุณก็มีโอกาสที่จะเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆได้นะครับ ก็มีความสุขครับวันนี้ ดวงชะตาคนที่เกิดวันเสาร์เป็นยังไงเรามาดูกันครับ โอ้คนที่เกิดวันเสาร์นะครับวันนี้นะครับแนะนำให้ไปทำบุญทำทานอย่างยิ่งยวดนะครับเป็นวันที่ เรียกว่า ถูกเจ้านายนะครับ เอะ ดุมานะครับ ดุด่าว่ากล่าวตักเตือนมานะครับ จะบอกว่าวันนี้คุณ ไม่ผิดนะครับแต่ก็ถูก ดุด่าว่ากล่าวตักเตือนมา ผมอยากให้คุณเป็นตัวของตัวเองนะครับ วันนี้นะครับอย่าลืมนะครับไปทำบุญนะครับ เสริมดวงชะตาตัวเองนิดนึงนะครับแล้วจะดีครับ เกิดวันอาทิตย์เป็นยังไงเรามาดูกันครับ โอ้คนที่เกิดวันอาทิตย์นะครับ วันนี้นะครับเป็นวันที่คุณ ค่อนข้างที่จะ เรียกว่าไม่ได้ดั่งใจนะครับเอะอะเอะอะมีแต่คนมาโวยวายคุณเอะอะเอะอะมีแต่คนมาต่อว่าคุณนะครับมีแต่คนเข้าใจผิดคุณครับมีแต่คนเขาเรียกว่า มาหัวร้อนใส่คุณนะครับในวันนี้นะครับทำอะไรก็ไม่ได้ดั่งใจไม่สมปรารถนาไม่สมหวังนะครับ ผิดตลอดนะครับวันนี้นะครับสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ครับ